ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมพบกับผมนะเกมเมอร์โวนะฮะมันอยู่ในเกมของ Slam Dunk นะครับผมSlam Dunk Mobile นั่นเองนะครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวตัวละครของฮานากาตะนะครับผม ก็ปั้นได้ไม่ค่อยเยอะแต่เลเวลตันนะครับผมแล้วก็พรสวรรค์นี่ก็ได้แค่ 33% นะฮะ เราไปดู status ที่ผมปั้นมานะผมก็คือตัวนี้ขนาดด้านชุดระยะกลางกับ dunk แล้วก็การรบกวนนะฮะ ชุดกลางอยู่ประมาณ100กว่านะครับผมกับ dunk ก็110กว่าเหมือนกัน110 120ประมาณนี้ก็การรบกวนก็195นะเอ้ยไม่ใช่95ไม่ถึง100โอเค เราไปดูเรื่องของพรสวรรค์นะผมอัพอะไรไปบ้างฮะไปดูที่อันแรกผม 30% นะฮะก็ผมก็ใช้อัพ skill นี้ก็ผมเป็นหมุนตัวโยนชุดนะครับผม เป็นการ เหมือนใช้ skill หันหลังฮะเหมือนพิงหลังอยู่นะเอาหลังไปพิงศัตรูแล้วก็ เหมือนแบบเป็นการ floater หรืออะไรเข้าไปนั่นอีกประมาณนะผม จะเป็นภาษาบานะ skill ที่2นะอัพที่ 53% นะครับผม skill นี้ก็คือ พุ่งบุกก้าวใหญ่นะฮะเป็นการเหมือนแบบวิ่งฉีกไปด้านข้างนะฮะเหมือนแบบ cross ไปด้านขวานะครับผมแล้วก็เป็นการแบบ floater สองมือเข้าไปเหมือนการชูตนะฮะต่อไปท่าที่3หรือเปล่า3นั่นแหละ ท่านี้ครับผมเป็นการ cross ไปด้านข้างเหมือนกันนะผมแต่เป็นการ fade away นะคือ cross ไปแล้วก็ fade away นะผมเอาก็เป็นท่าที่เท่มากครับผม ถือว่ามีประโยชน์นะฮะประมาณแล้ว skill ที่3ก็ไม่ได้อัพอะไรครับผมอันที่4นะฮะ นี่ผมชอบมากท่านี้คือเป็นการยกมือขอบอลแล้วก็ ถ้าเราไม่หมุนถ้าเราไม่กด skill นี้ครับก็คือมันจะ dunk เป็นจังหวะแรกผมเราจะ ถ้ากด skill นี้กด skill หมุนตัว dunk นะฮะก็จะหมุนแล้วก็ dunk อีกข้างนึงครับผมเป็นการเล่นจังหวะ2ฮะคือเป็น skill ที่ ดีนะคือดีมากครับผมผมเล่นมาละคือดีมากครับผมถ้าศัตรูเขาดักจังหวะได้ก็เรียบร้อยฮะต่อดักจังหวะได้ก็การต้องกะจังหวะตบอีกนะครับผมถือว่ากะยากนะเพราะว่า dunk มาเห็นคนอื่นจะโดดตบหลายหลายลูกครับผมก็คือโดดตบไม่ค่อยโดนเท่าไหร่นะครับผม ถือว่ามีประโยชน์นะก็มีประมาณเท่านี้นะครับผมก็ไม่ได้อัพท่าอะไรเพิ่มเลยนะ ก็คือจะปั้นแบบท่าที่บุกพอมีประโยชน์นะผมท่านี้ก็ไม่ค่อยมีประโยชน์นะมันก็ไม่เท่าไหร่นะเป็นการพิงก็ fade เฉยๆครับผมคือเราควรเอา cross fade ดีกว่านะสำหรับส่วนตัวส่วนความคิดผมอะอันที่การแบบ fade นะฮะ การ fade คือยืนชุดแล้ว fade ธรรมดาเลยครับผมท่านี้ก็เป็นยกมือขอบอลแล้วก็ fade นะฮะประมาณนั้นครับผม ต่อไปก็มีเท่านี้นะครับหมุนตัว dunk อันนี้ดูแล้วนี่หว่า ก็มีแค่นี้นะครับผม หลักๆนะ แต่ใครถามว่ามันเล่นได้ไหมก็เล่นได้นะถามมีข้อเสียไหมก็มีนะครับผมข้อเสียนี่เดี๋ยวไปดูในการเล่นของผมเองเลยกันนะผมข้อเสียผมจะบอกแค่ว่ามันแพ้พวกตัวใหญ่ๆนะอย่างเช่นแบบอาคางิกับโอซุมินี่ครับผมก็คืออาคางิเนี้ยยกมือขอบอลเงี้ยครับผมแล้วตอนยกมือขอบอลแล้วเพื่อน ส่งให้จะ dunk ครับผมคือกระโดดตบนี่กะจังหวะยากมากคือถ้ากะพลาดนี่คือมันจะปิวแล้วถอยอ่ะถ้าเอาตัวใหญ่เหมือนกันคือมันจะตบได้นะผม กับโอซุมิเหมือนกันนะผมตอน rebound นะโอซุมินี่ rebound เก่งนะ ตอน rebound นี่คือแบบปิวอย่างเดียวไม่สู้พวกตัวใหญ่ๆเลยครับผมเนี่ยโอซุมิ rebound เก่งมากจะไปดูด้านของ rune นะฮะคือศักยภาพนะครับผม ศักยภาพของฮานากาตะนี่ครับผม ตอนนี้เราก็จะมาดู rune ของฮานากาตะนะครับผมผมเซตไว้เรียบร้อยนะฮะ อยู่นี่145ครับผมเป็นผมจะเน้นชุดระยะกลาง rebound block แล้วก็ jump นะก็คือเป็นกำแพงวงในนะครับผมสีเหลืองเม็ดสีฟ้าจะเป็น super jump นะครับผม สีเหรียญสีขาวนี่จะเป็น super rebound นะแต่เหรียญพวกนี้ไม่จำเป็นก็ได้ผมคือไม่ต้องเอามาใช้ก็ได้นะอันนี้คือผมไม่มีนะผมเลยเอามาใช้นะผมมีแค่3เหรียญเนี่ย อันนี้จะเป็นเหรียญ center นะดูน่าจะนะครับผมอันนี้ไม่แน่ใจ นี่เหรียญ steal นี่เหรียญ shoot นะครับผมเหรียญของมิสอินะครับผมจับได้แค่นี้นะครับผมไม่มีเหรียญนะครับผมเลยเอามาเรียงมั่วๆเลยครับผมเอามาใส่มั่วๆเลยก็มีแค่นี้ผมการแนะนำ rune นะเหรียญใหญ่นี่ผมไม่รู้มันเรียกว่าอะไรนะแต่ผม ใครอยากหาเหรียญก็ไปหาในพวกคืออย่างเช่นแนะนำศักยภาพนี่ผมเขาจะบอกอะไรหมดเลยครับนี่เหมาะของเหรียญเฉพาะตัวอะไรดีครับผม ก็อันนี้ผมเล่นสไตล์ผมนะก็ถือว่าใช้แล้วก็ใช้ได้นะผม ก็มีแค่นี้นะฮะ ก็เราไปเจอกันในเกมไปเลยครับผมก็จะเล่นกับรุ่นน้องนะครับเป็นรุ่นน้องปีหนึ่งช่วยทำคลิปก็คือรุ่นน้องจะเล่น point guard นะครับผมคือส่งบอลให้ผมเล่นนะฮะก็ จะโชว์เดี่ยวนิดหน่อยครับผมแต่ถ้าผิดใจหรือขัดใจก็ขออภัยด้วยผมก็คือผมมารีวิวตัวละครและมาทำคลิปนะฮะคือจะโชว์เดี่ยวนิดหน่อยนะเราไปเจอกันในเกมเลยครับผมก็เกมแรกก็มาที่เรียบร้อยนะผมก็ทีมเราก็มี อูเอคุสะนะครับผมกับมิสอินะ ก็ถ้าพูดชื่อผิดก็ขออภัยด้วยผมก็จำไม่ค่อยได้นะผมแต่อีกชื่อก็มันก็อ่านยากอ่ะสระโอนปิดสระอูนะตอนนี้ ฮานากาตะผมก็อยู่อันดับเขตนะผมอยู่อันดับที่76นะครับก็ ฝั่งนั้นก็มีมากิคาคุตะกับมิสอินะครับผมก็ไม่รู้จะไหวไหมนะแล้วก็จะดูกันนะครับผม เกมแรกก็มาแล้วครับผม โอเคมาเราต้อง rebound ชนะนะฮะ rebound ได้เปล่า rebound ได้ครับผม ส่งมาผม ส่งมาส่งมาส่งมาสวยพลิกกลับ นี่ครับผม skill นี้นะฮะก็หมุนตัว dunk ครับผมก็ไม่รู้เรียกชื่อเรียกถูกหรือเปล่านะก็เรียกตามไปผมก็หมุนตัวแล้ว dunk ใส่ โอเค steal สวยครับผมเราส่งให้มิสอิฮะโล่งครับผม ยกมือขอบอลนะหมุนตัวอีกรอบ เรียบร้อยครับผม ก็เป็นตัวที่เล่นระยะกลางได้นะคือครบเซตนะเป็นเซนเตอร์ที่เล่นระยะกลางได้แต่ไม่ถือว่าแม่นขนาดนะครับผม ก็ไม่ถือว่าแม่นมากนะฮะ เดี๋ยวจะเล่นให้ดูครับผม ไปส่งให้เพื่อน โอเคนิ่มๆไป skill นี้ครับผม ก็ลืมชื่อ skill นี้ก็ดูเอาแล้วผม ขึ้นดิเอาท่าไหนจะขึ้นท่าไหนเอาดิ ขึ้นมั่วโดนตบครับผมบอกแล้วมาปล่อยมากี่ไปวิ่งเร็วกว่าเรานะฮะ เอาไงเล่นยังไงมิสอิ ไม่เข้าครับผม rebound ได้มิสอิเอาไป ยกมือขอบอลนะผม สวยชุดเลยครับผม เอา ตัวเราก็ได้ มันตัวเราก็ดังอีกลูกครับผม เกมนี้น่าจะชนะนะฮะน่าจะชิวๆเลยนะครับผม คาคุตะเล่นไงคาคุตะอ๋อถือเดี่ยวมันเดี่ยวนะก็เป็นอย่างนั้นแหละครับมากิ ขึ้นเลยไหม ขึ้นเลยไหมมิสอิลงน่า3แต้มแล้วผมน่าจะเข้านะเฮ้ยไม่เข้า อุ้ยเข้าอ่ะ ดูถูกไม่ได้นะมิสอินี่ดูถูกไม่ได้ครับผม ไหนเล่นยังไงส่งมาส่งมา โอเค rebound โอ้ย เดินอะไรไปดูคิดโดนเบียดมันเดินไม่ไปอ่ะ3แต้มเหรอมันตบเรียบร้อย โบเลยโบเลย น่าจะถอยหลังไว้เอาไงเขาตะดันเขาตะดันได้ไงอุ้ย ฮุกครับผมไม่คิดจะมีท่านี้นะฮะ คือสำหรับผมไม่เคยเจอคาคุตะเล่นท่านี้นะฮะ fadeaway ครับผม โอ้ไม่เข้าอ่ะ sorry อันนี้จะเล่นโชว์เดี่ยวไปหน่อยนะเพราะว่าการทำคลิปนะจะพยายามไม่โชว์มากนะผม น่าจะเข้านะฮะโล่งโอ้ไม่เข้าอ่ะ สวย ท่านี้อีกทีนึงโล่งๆครับผม โอเค ไม่รู้เรียกว่าท่าอะไรมันเป็นการแบบ cross ไปด้านข้างแล้วก็เหมือนแบบ floater ขึ้นไปนะฮะ ถ้าใครไม่รู้จักภาษาบาสภาษาบาสก็เรียกว่า floater นะครับผมเฮ้ยว่าจะกดกระโดด อุ๊บได้อยู่สวยยังไม่เข้านะฮะ เอาไง3แต้ม rebound โอ้โห rebound ไม่ได้ จังหวะมันดีกว่าเฮ้ยเอาไงเอาไงเอาไงเล่นไง ระวัง จะแบบสวยครับผมไม่สิลงชุดเลยนิ่มๆสวยครับผม ตอนนี้ทำไปเยอะเหมือนกันแล้วเนี่ย rebound ให้ ทำไป10คะแนนแล้วผม ยังไงส่งเขาตะก็ตัวจะฮุกใช่ไหมดักเรียบร้อยตามแผนนะผมเราจะดูถ้าไม่ตายนะฮะอุ้ยอุ้ยไม่ค่าเข้าหรอก โอ้โหเข้าอ่ะ มัวแต่พูดครับผมเราจะให้ดูท่าไม่ตายนะ เราจะส่งให้เพื่อนบอกว่ามีท่าไม่ตายครับผม ส่งมาส่งมาท่าไม่ตายแล้วสวยครับผมท่าไม่ตายนะท่าไม่ตายของฮานากาตะผมเป็นการหมุนตัวออกมาแล้วก็เฟดนะครับผม ไหนเอาไงต่อสวยติวได้สวยครับผมไม่ได้สวยโอ้ยลืมดู <laughs> ผมไม่คิดว่ามันจะใช้ท่านั้นนะผมแต่คิดได้ว่ามันช้านะท่านี้ ส่งมาครับผมหมุนตัวอีกรอบนึงเฮ้ยมันดักได้ปะ ใส่ล้างเข้าอยู่ดีอ่ะ คือเรากะจังหวะได้นะครับแต่ต้องกะจังหวะตบด้วยนะครับตัวนี้ ขึ้นไหม ตัวนี้เล่นระยะกลางไม่ได้นะครับผม โอ้ดันไปสู้มิสซี่เลยเหรอมิสซี่ส่งมาได้จังหวะเดียวก็ได้อุ้ย3แต้มไปเหรอสวยครับผม ไม่เข้าจะด่าซะหน่อยเมื่อกี้นี้ <laughs> โอเค เอาไงเล่นไงมิสซี่ฝั่งนั้นหมุนตัว ส่ง มากิส่งไหมขึ้นโดนตบโอ้โหติด skill มัน น่าขึ้นตบเลย ไม่เป็นไรครับผม fadeaway เข้าสักลูกดิโชว์คนดูหน่อย นี่นะผมเล่นระยะกลางได้นะตอนนี้ fadeaway หน่อย อีกท่าหนึ่งนะผมยังไม่ใช้ดูแล้วแป๊บนึง พยายามใช้ดูนะผมเราปล่อยมันช่วยเข้าไปเลยนะฮะไม่เข้าอ่ะ ส่งมา ขึ้นได้ไหม นี่ท่าหนึ่งนะครับผม เป็นการดันนะ นี่อย่างนี้ครับผมนี่ แต่ท่านี้มันเดี่ยวไปหน่อยนะคือผมยังมันเป็นแบบอาณาเขตของมันคือจะใช้อยู่ระยะไหนผมก็ยังไม่แม่นนะครับผมระยะนี้ โอ้ยชิบหายละเอาไม่ขึ้นว่ะไอ้ผมกดอุ้ย sorry เอาไปลงแล้วน้อง โอ้น้อง ส่งมาไหมอุ้ยเข้าไหมเนี่ย โอเคไฟอีกรอบไป โล่งดี เรียบร้อยครับผม fadeaway จะมีเซนเตอร์ตัวไหนที่ทำแต้มได้ขนาดนี้นะครับผมก็ไม่น่ามีแล้วแหละส่วนมากเซนเตอร์เขาจะบล็อกกับ assist นะฮะ อันนี้มันทั้งได้บล็อก rebound assist โอ้ยโล่งปล่อยได้แป้นโล่งสวย ผมทำให้ตาย ไม่ช่วยทันแล้วน่าจะเข้าครับผม5 วิสุดท้าย เราสวยไม่สะอีดนะครับผม ว่าไงโอ้ สวยครับผม อันนี้ผมปล่อยเลยนะต่อชุดเข้าผมก็ไม่ซีเรียสแล้วผมยังไงก็ชนะนะฮะ โอเคเกมแรกก็ชิวๆไปนะครับผม ก็มาเจอกันเกมที่2แล้วครับผมก็ทีมเราก็มีมากินะอันนี้คือน้องผมนะคือรุ่นน้องนะฮะเป็นรุ่นน้องปีหนึ่งครับผมกับใครไม่รู้นะเล่นฟุกุดะนะครับผมชื่อว่าคาเอเดะครับผม <laughs> ตั้งชื่อมาทำไมชื่อคุ้นๆว่าเหมือนในอนิเมะตัวอะไรสักตัวเนี่ยจำไม่ค่อยได้นะ โอเคอยู่สนามเรียวนันนะครับผม ไหนดูดิเราจะไหวกับสกูลงิหรือเปล่านะครับผม โดดปุ๊บ ไงสกูลงิเล่นไงโอ้ยโอ้โหไม่ปิดครับผม fadeaway 2แต้มเรียบร้อยครับผมฟูจิมะนะฮะ เราส่งให้ point guard เล่นก่อนนะผมแล้วเราจะไปใต้แป้นนะ โอเคน่าจะเข้าครับผมโอ้ยไม่เข้าขอโทษทีเอาใหม่อีกลูก โอเคครับผม มาถือว่าเราเล่นได้นะฮะตัวนี้ ระยะกลางก็ stat มันอยู่กลางๆนะผมไม่ถือว่าโดดอะไรโดดเด่นเกินไปนะ แต่แป๊บก่อนรอจังหวะดักโอ้ไม่ปิดอ่ะ คือไม่ตามตัวประกบเลยครับผม ฟูจิมะคือมันก็เก่งนะฮะเก่งมากเลยแหละ ส่งมาสวยหมุนตัวโอ้ยมันด่าจังหวะ2โอเคแต่กะจังหวะตบไม่ถูกครับผม เดี๋ยวผมจะเล่นจังหวะหนึ่งนะรอบหน้า โบกโบกไป ดังมาดิ ยังไงโอ้ไม่ปิดล่ะ เกิด ว่างี้ อุ้ยไม่ได้ดูครับผม rebound สวย ส่งมาเหลือเล่นจังหวะหนึ่งเอง โอเคสวยครับผม ฟุกุดะก็เป็นตัวที่เก่งนะแต่ก็ผมว่าจะซื้ออยู่นะฮะ หมุนไหมส่ง ดังดิ ไม่ดังเหรอ กลัวโอ้โหเขาไม่ปิดอีกแล้วอ่ะ ไอ ส่งมาส่งมา ได้อยู่สวย ไม่เข้าได้ไง โอเคนิ่มๆครับผม What the fuck? โอ้ยไม่เข้าวะ โคตรพลาดเลยอ่ะ ส่ง โดนโบก โอเค ทีนี้เราต้องแบกแล้วครับดังมา ตอนนี้ระวัง สวย โอ้ย ไม่คิดเลยว่าไม่คิดว่าเขาจะใช้ step back นะครับผมนึกว่าจะ dunk อุตส่าห์เตรียมกดแล้วผม หลอก dunk สวยครับผม ผมรู้ step ฟุกุดะแล้วแต่ก็บล็อกการบล็อกของเขาก็ ถือว่าระดับกลางนะไม่รู้ว่า dunk ไหมโอ้ step back แล้วอ่ะ สวยครับผม เข้าไป เข้ามา นี่แหละ ตั้งอัดหน้าไป สิเรานำแล้วครับผม เกมนี้ก็ไม่น่าตึงมากเท่าไหร่นะถ้าปิดดีๆ เข้าได้วะ ระวังฟูจิมะให้ดีนะฮะมัน3แต้มได้นะฟูจิมะเนี่ยประมาทไม่ได้ครับผม สวย สวยมากครับผม เมื่อกี้เราก็ใช้ได้นะฮะเฮ้ยระวัง3อุ้ย step back เหรอ fade เปล่า ตอนนี้ปล่อยแล้วผมไม่เข้าอยู่แล้ว step back จริงด้วยครับผม ไม่น่าเข้าหรอกโอ้โหประมาทไม่ได้ แต่โอกาสมันแต่ชุดระยะก็ถือว่าระดับกลางนะผมตอนนี้ไม่รู้ว่าเก่งมากนะสวยครับผม ถือว่าโล่งเลยนะฮะ ตะกี้ซูน่าจะกะตบผมนะผมเพราะว่าผมยกมือขอบอลนะ อุ้ย โอ้ยกดกระโดดมาวะ เรียบร้อยผมทำให้ตาย เราก็อีกนานอยู่ แต่ใกล้ได้แล้วผมอีกนิดเดียว ขึ้นเลยโล่งนั่นแหละสวย ถ้าพลิกไปพลิกมาอย่างนี้เราก็ชนะนะครับผม ปล่อยผมปล่อยอ่ะบอกเลย อุ้ยกับโดนตบ โอ้ย สวย นี่ยังไง โอ้ยเอาไปโอ้ยโดนชน เดินชนเขาอุ้ย อันนี้พลาดวันนี้ผมพลาดเองนะผมไม่คิดว่าเขาจะ layup นะคือใต้แป้นมันเยอะผมไม่คิดว่าเขาจะเสี่ยงขนาดนี้ครับผม โอ้ยไม่ส่งอ่ะเดี๋ยวเกิน โอ้โหเรียบร้อย เขาแซงเลยเห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวเพิ่งใช้ดีกว่า สวย คือถ้าเราบล็อกลูกนี้ได้ผมใช้ทำไม่ตายนะฮะคือมันเป็นพลิกได้นะครับผม เตะแบ็กดิ โอ้อยู่ไกลเกินไม่ไหวไม่ไหว30 วินั้นก็พลิกให้เสมอก็ได้ครับผม fadeaway ครับผม ขอโทษ สวย สวยครับผม22 วิต้องบล็อกให้ได้นะ ระวัง fade ไหมผมไม่ fade layup มา โอ้ย fade 3อย่าเข้าเถอะเข้าที่ลำบากสวยสวยผม เราไม่ทำไม่ตายน้องวัน น้องวันไม่ส่งให้ผมอ่ะก็คือรุ่นน้องผมนะชื่อว่าตะวันนะผม ไม่ส่งมาเลยอ่ะเฮ้ยระวัง3พอสวย ฟุกุดะ ฟุกุดะส่งมาฟุกุดะส่งโหเล่นเองเลย โอ้โห โคตรลำเอียงอะครับแต่ไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยวเขาจะเล่นเดี่ยวแล้วก็ชนะนะครับผมถือว่าให้อภัยกันได้ครับผม ก็เกมที่3แล้วนะครับ โอ้โหทีมเรานี่แบบ ทีมเดิมอ่ะคือทีมเดิมเลยแต่ รู้สึกว่าจะติดอันดับเขตนะคือทีมเราติดอันดับเขตทุกคนเลยครับผม โอเคเราจะมาจ้ำบอลกับโอซุมินะผมไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะ น่าจะแพ้แล้วเนี่ยเรียบร้อยตามที่คิดไว้ครับผมแต่แรกแล้วก็เสียแล้วนะครับผม ขอบอลเอาไปดิอยากได้ใช่ไหมระวังโดนตบ ทำไมรู้สึกว่าฟูดา รอบนี้จะอ่อนจังเลย อาจจะเป็นเขากำลังอ่อนมือก่อนก็ได้เว้ยเรวาไม่สู้จริงๆแล้วผม คือเราเสียเปรียบพวกตัวใหญ่ๆนะ ก็คือพวกโอซุมิกับอาคางิเนี่ยผมรู้สึกว่าตัวเรามันจะพลังไม่สู้อะดูแต่รูปร่างของเราอะมันผอมบางเหลือเกิน <laughs> โอเคดังอัดหน้าไปครับผม เปิดเกมมันก็ 4-0 แล้ว โอ้ย sorry sorry ครับผม เล่นเหรอโดนตบนะโอ้โหปล่อยโล่งเลย ซะโล่งเลย เพื่อนเอ๋ย โอเคเข้าเปล่าเข้าแหละโอเคสวยครับผม เราเล่นเองได้นะ เอาไงเอายังไงยังไงไอ้น้องยังไง ดังมาไหมจะดังมาเปล่า ส่งไปดิ ดังมาอีกดิ โอ้โล่งอีกแล้ว คือไม่ตามประกบเลยครับผม อ่ะอยากเล่นก็เล่น ท่านี้ก็สวยครับผม ลูกกระดาษก็ท่าใช้ได้อยู่นะฮะ คือมันท่าเลอัพระยะแบบใกล้แต่ไม่ได้ใกล้มากครับผมตบครับผมขึ้นมั่วซั่วเหรอน้องไป ส่งมา สวยพลิกมาหลอกสามครับผมเป็นไงล่ะ หลอกสามโดนหมดอะครับ โคตรโหด บอกแล้วตอนนั้นระยะกลางแล้วโอ้ยกระโดดไปเพื่ออะไรไม่รู้เฮ้ยตามให้โอ้ยต้องมาตามให้แล้วครับผมในวันนี้โอ้โหขนาดมันตามให้ยังกันไม่อยู่เลยอะ ดังครับโอ้โหดัก สวยครับผม เราจะเล่นจังหวะนั้นสักหน่อยไม่ได้ซะแล้วต้องเล่นจังหวะหนึ่งนะผม เดี๋ยวมีท่าเฟดอยู่โอ้ยชิบหายแล้ว โล่งว่ะไม่เข้าขอไม่เข้าขออย่าเข้าโอ้โห ลำบากจังเลย เอาไงดีครับผม อย่าโอ้ยได้อยู่ได้อยู่ลืมไป เขาเล่นจังหวะสองได้นี่หว่า เป็นการ layup แล้วก็ดึงจังหวะให้ช้าลงแล้วก็ layup นะครับผม ขึ้นมั่วซั่วเหรอบอกแล้วดังอะไรมั่วซั่วโดนเอาไม่ส่งให้นั่นล่ะ มาส่งมา ส่งมา เสียไปเองโล่งครับผมเข้าเรียบร้อย skill เราโกงกันแล้วนะฮะระยะกลางเราได้ครับผม ดังมาอีกดังมันตบอีกนะอย่าปล่อยโล่งก็พอสวย ลูกเก็บบอลไม่ได้ผมไม่เป็นไร โอ้ยสวยโอ้โหปล่อยโล่งเหมือนกันครับผม สวยไหมเข้านี่ layup ได้ครับผม สวยโอ้ยดังสวยครับผม นำสองลูกนะฮะเราดึงจังหวะได้นี่ก็ชนะเหมือนกันนะ เอาเล่นไงโอ้โหเฟดไม่เข้าโอ้โหเรียบร้อยเลย ถ้าเขาทำแต้มมาแล้วรีบทำแต้ม นำไปครับผมเขาตามมาแล้วต้องรีบนำไปนะฮะ โอ้ยโดนตัดครับผม ตรงนี้ก็เสมอแล้วอ่ะอย่าปล่อยให้เขาโอ้ยไม่กระโดดอ่ะ กระโดดสิครับไอ้น้องชาย เอาไงเอายังไง สวยดังจังหวะแรกเลย อยู่แล้วครับผมเมื่อกี้นี่จะกด2ละแต่มันกดไปแล้วกดไม่ทันนะผม โอ้ โบกโบกโบกไม่โดน <laughs> ตบไม่โดนนะผม ถ้าไม่ตายเราก็จะได้เหมือนกันนะ เฟดดิ ประกบไกลแบบนี้เรียบร้อยประกบไกลหรอประกบไกลก็เฟดสิครับเรียบร้อยละบอกเพื่อนเราไม่ตายครับผม โอ้ยมันส่ง ตัวนี้น่าจะเข้านะผม โอ้ยสวยไม่เข้า ดีว่าได้ไม่เป็นไรประกบตัวประกบดีๆ เอาโบกดิ layup ได้เอ้ย rebound ได้ไม่ใช่ layup ส่งมาส่งมา โอ้ยส่งมาดี โอ้ไม่ใช่ไม่ตายอ่ะ โอ้ยโตโอ้โหโดนบล็อกแล้วไม่ตาย เรียบร้อยเลย สวยครับผม rebound ไม่ได้ขึ้นไหม สวยมันก็นำครับผม ขายหน้าเลยกู <laughs> ขายหน้าเลยอุ้ยขึ้นมั่วเหรอขึ้นมั่วเหรอ เอาไงเล่นยังไง จะขึ้นยังไง โบกสิขึ้นมั่วอีกแล้ว โบกสิขึ้นโอติด skill มัน อย่าเข้าโอ้ ติด skill ครับถ้าคำหยาบขออภัยนะครับผมก็มันเล่นจนเพลินจริงๆครับตอนนี้คือมันโหดอยู่นะฮะ สวย ไม่น่าเข้านะฮะ rebound ไม่ได้ครับผม บล็อก ปล่อยเรียบร้อย โดนเสมอเลย รีบตีครับผม ถ้าถ่วงเวลาไปแล้วเขาตีทำเวลาวิสุดท้ายเราก็แพ้นะ fade ครับผมไม่เข้ามันทำฟุกดา rebound ให้หน่อยโอ้โหเรียบร้อยเลย ไม่น่าเสี่ยงเลยอ่ะ เขาถ่วงเวลาแล้วเขาจะเล่นแต้มสุดท้ายจริงๆแล้วผม สวย ส่งมาส่งมา สวยน้ำไม่ตายวิสุดท้าย ชนะหรือเปล่าชนะครับผม โอ้1 วิ โอเค อย่าเข้า เข้าร้องไห้นะ <laughs> สู้ไป โอเคผมเกมก็ชนะอีกไปอีกชิวๆนะคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับใครชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจเล็กน้อยให้ผมทำคลิปต่อไปโอเคนะครับผมโอเคฮะสวัสดีครับ